สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะกะมาสอดแผ่แว่อยู่บ้านอ้ายเสิร์ชเด้อค่ะเด้อ อ้ายเสิร์ชเอื้อยจิ๋ม ครัวอิสานบ้านทุ่ง มื้อนี้เป็นแขกรับเชิญ ได้รับเกียรติอ้ายเชิญมางานแต่งลูกชาย ตอนนี้กำลังตุ้มโฮมตั้งเค้ากันอยู่ค่ะ กำลังแต่งสวยแต่งหล่อกันอยู่ ฮอดบ้านอ้ายบ้านเอื้อยแล้วก็เดินทางต่อค่ะ เดินทางไปบ้านเจ้าสาว ขบวนเจ้าบ่าว ขบวนรถเจ้าบ่าว จักคันบุนี่ ข้างหลังก็มี ข้างหน้าก็มี
โอ้ รถหลายคัน
รถหลายคัน มาฮอดเฮือนเจ้าสาวแล้ว เตรียมตั้งขบวนเจ้าบ่าวค่ะ อ้ายลาวกำลังอันนี้อยู่ ชุลมุน น้องนิดบ่าวรถก็มา กำลังตั้งขบวนเจ้าบ่าว ตั้งขบวนอยู่ใกล้ๆ เลย ตึง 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 ขันหมากมาแล้ว ทางนี้เพิ่นก็เว้าเขมร เป็นเขมรเนาะ เขมรแม่นบ่คะ
อันนี้มาจากปากช่อง
อ๋อ มาแต่ปากช่อง อ๋อ นี่แขกทางอ้าย
เลี้ยงคือกันเด้
โอ้ เห็นได้ยินเพิ่นเว้าเขมรนั่นนะ ของเซ่นไหว้ อ๋อ ของเซ่นไหว้ต้องหลาย แบบว่าเพิ่นเว้าเขมรนั่นนะ
มีหลายอย่าง
สวัสดีแม่ออก បងប្អូន លោកតាយាយតា ស្រុកស្រែខាងនេះគ្រប់គ្នា សម្រាប់ថ្ងៃនេះចាត់ថាថ្ងៃក៏ជា វេលាក៏ល្អ ដែលម៉ែឪខាងเจ้าภาพបានគិតงานមង្គលសម្រស់ អភិសេកឲ្យកូនមានគូស្រករ បាទ ឥឡូវនេះក៏ក្បួនក៏រួមហើយ កន្លងយ៉ាវក៏លើកនៅមុខ កន្លក់កន្លងជួយ สอดว่ากี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นก็ค่อยเซ่นสรวงบูชาปู่ย่าตายาย จับเลย เดี๋ยวค่อย
พ่อเจ้าบ่าวเหงื่อแตก
กี่หมื่นกี่พันก็ค่อยนับดูเอา
นับสินสอด แต่พ่อเจ้าบ่าวเหงื่อแตก แซวอ้าย แซวอ้าย
ស្នេហ៍បង สนุกជើង สนุกជើង បាទ สนุกជើងឲ្យបងប្រុសគួង បានយកសំពត់នោះដាក់ពីលើ
ដាក់ពីលើ พ่อปู่กับยูทูบเบอร์พี่น้อง
មេកញ៉េមកនេះ
ทีมงานบ่ได้
មកនេះ មកฝั่งนี้ បងគួង គួងយកប្រុសគួងស្រី បងអ៊ុំ បងអ៊ុំមានប្រាក់ មានប្រាក់កាន់ស្រាមើល វិតសែនយ៉ាងណា អុយយ៉ាងណា មិនដេញផងទេ ប្រមាណរួយ ប្រមាណពឹង ដាក់ទៅ 10 10 ទៅ 10 10 ទៅ ដាក់ចុះ រៀងក៏ណា ប្រមាណ
ไม่ถ่ายแล้ว
បានស្តាងមកយ៉ាងច្រើនមែន មាន
100,999 บาท ทอง 1 บาท ทอง 1 บาทแม่นบ่อ้าย ทอง 1 บาทแม่นบ่
จุดเทียน จุดเทียนเซ่นสรวงบูชาตายาย บรรพบุรุษ ใส่เลย ใส่เลย ใส่เลย
โมเน่เด้อ ผมยืนมากันได้ทางนี้ ทางโปรคัน เอ้ย อ้อยกี้ข้างนอกยืนมาแม่ อันนู้นข้างโปร พ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ อันพ่อใหญ่ อันนั้นชานเขาเต็งไว้ให้หั่น เจ้าเอิ้นเอาเด้อพี่น้องทั้งเจ้า นี่ข่อยให้แล้ว อันนี้
ไหน อยู่คนไหน
อันนี้ของข่อย ทางนี้ของเจ้า ทางพุ่น อยู่พุ่น จ้า เดี๋ยว โอ้ บ่มีเทียน กำลังถ่ายรูป
កូនចៅ 16 17 18 19 គង់ទឹកថ្លាប្រការជោគថ្ងៃនេះ ថ្ងៃជាព្រាបាន เจ้าบ่าวเจ้าสาวក្នុងវេលានេះ ថាព្រាបើព្រាបាន ฤกษ์មង្គលសួស្តីយាយតាបងប្អូន បានហែហមเจ้าบ่าวหมู่ពីរ ស្រុកននចម្ប៉ា ស្រុកតកុដ ដោយចិត្តប្រាថ្នា យាយតាក៏បានបញ្ចូលប្រពៃណី តាមគន្លងប្រពៃណីយាយតា ដែលក្មេងខុសក្មួយយាយក្មួយតា បាយជាប្រធម នំជាប្រធាន អំបោះដីបានកើតជាស្ពាន ចានជាត្រកល អញ្ជុលជាប្រាជ្ញា អើយเจ้าบ่าวเจ้าสาวโม អោយពរអោយជ័យ ទេវបុត្រទេវតា អោយជួយមើលរមិលเจ้าบ่าวเจ้าสาว កុំកជិល ទេវបុត្រទេវតានេះអោយពរជ័យក្នុងរាសីមង្គល งานមង្គលសម្រថពិធីការ รีบเข้ามาให้ครบทั้ง 32 กายา ให้มาอยู่ในกายทุกเมื่อ ให้มาอยู่ในเนื้อทุกยาม สาวเจ้าเอ๋ย ให้รีบมาอยู่ในกายกายา ให้บริบูรณ์ในวัน กลับเข้ามาอยู่กับเนื้อกับตัว มาเด้อขวัญคู่บ่าวสาวเจ้าเอ๋ย ให้มาอยู่ในกายกายา ในเวลานี้เป็นเวลาดี ในฤกษ์นี้เป็นฤกษ์ดี ในงานมงคลนี้เป็นมงคลดี ในวันนี้เป็นวันขึ้น สาวเจ้าเอ๋ย ให้รีบกลับมาไวๆ อายุวัฑฒโก ให้อายุยืนผิวพรรณ ชื่นสุขกำลังบ่ร่างโรย ธนวัฑฒโก เงินทองแก้วทองโกยอย่ารู้ขาด สิริวัฒน์ทงสโก ทรง
ลูกชายน้องนิดกับบ่าวโรด เป็นรองเจ้าบ่าว เอื้อยผูกเอาลูกไผ่
ไหนอะ
ดวลกันนะครับ สาวนิดนั่น
เอา เสร็จจากงานมากินต่ออยู่เฮือนอ้ายเสิร์ช บ่าวโรดกับอ้ายเสิร์ช โอ้ย ยกมาเป็นอันนี้
ของแท้เด้บัดนี้
ของแท้ บ่าววิทย์เป็นพ่อครัว ลุยต่อ
ของแท้นี่
ลุยต่อส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง ไปงานแต่ง มางานแต่งลูกชายอ้ายเสิร์ช บ่าววิทย์เป็นพ่อครัว
แข้งกลางไปอยู่
ไปแล้ว
โต๊ะเต็มๆ เลย
เดี๋ยวลุยต่อ กินต่อ กินจุ